ณ เมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ในเมืองนี้มีทุกอย่างที่เหมือนกับเมืองอื่นๆ แต่มีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างนั้นคือบรรยากาศที่เงียบเหงา ไร้รอยยิ้ม ไม่ว่าชาวเมืองจะทำอะไร พวกเขาก็ไม่เคยมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเลย พระราชากังวลใจเป็นอย่างมาก พระองค์อยากเห็นชาวเมืองเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ วันหนึ่ง พระราชาจึงติดประกาศไปทั่วเมืองว่า หากใครสามารถสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับชาวเมืองนี้ได้ จะประทานรางวัลให้อย่างงาม ชายสองคนเสนอตัวแก้ปัญหานี้ให้กับพระราชา ชายคนแรกบอกว่า ชาวเมืองแห่งนี้เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานหนัก ถ้าพระราชาแจกจ่ายอาหารให้กับชาวเมือง รับรองว่าเมืองนี้จะต้องเต็มไปด้วยความสุข ดังนั้นพระราชาจึงเตรียมอาหารมากมายเพื่อแจกจ่ายให้กับชาวเมือง ชาวเมืองมาเข้าแถวเพื่อรับอาหารกันมากมาย เวลาผ่านไป แต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะก็ยังไม่ปรากฏขึ้นในเมืองเล็กๆแห่งนี้ ชายคนหนึ่งจึงบอกกับพระราชาว่า เมืองแห่งนี้ขาดความคึกคัก หากมีเสียงดนตรีสนุกสนานจะทำให้ชาวเมืองมีความสุข พระราชาจึงจัดเตรียมทั้งการแสดงและนักดนตรีเพื่อสร้างความสุขให้แก่ชาวเมือง ทั้งนักแสดงและนักดนตรีได้จัดการแสดงในจุดต่างๆทั่วเมือง เวลาผ่านไป แต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะก็ยังไม่ปรากฏขึ้นในเมืองเล็กๆแห่งนี้ ขณะที่พระราชาเริ่มจะหมดหวัง เด็กหนุ่มคนหนึ่งก็เข้ามาเฝ้าพระราชาอย่างอ่อนน้อม เขาบอกกับพระราชาว่าชาวเมืองนี้จะมีความสุข หากทุกคนนำอาหารของตนเองไปแบ่งให้กับเพื่อนบ้าน พระราชาได้ยินดังนั้นก็แปลกใจมาก แต่ด้วยพระองค์ไม่เห็นทางอื่น จึงทำตามคำแนะนำของเด็กหนุ่ม โดยมีประกาศให้ชาวเมืองทำตาม ชาวเมืองจึงทำตามคำสั่งของพระราชา ในทุกๆเช้า ทุกคนจะแบ่งอาหารของตนไปให้กับเพื่อนบ้านใกล้เคียง เมื่อมีการแบ่งอาหารทุกๆเช้า ชาวเมืองก็เริ่มพูดคุยกันมากขึ้น ใช้เวลาร่วมกัน และช่วยกันทำงานอีกด้วย จากนั้นทุกคนก็ยิ้มด้วยกัน หัวเราะด้วยกัน คุยกัน ร้องเพลงด้วยกัน และแน่นอนแบ่งปันกัน ในที่สุดพระราชาก็ได้ค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงของผู้คนคือการให้ ไม่ใช่แค่การรับ พระราชามองเมืองเล็กๆที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มอย่างมีความสุข